HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับ สวัสดีคุณวรยาคุณผู้ฟังคุณผู้ชมที่น่ารักและเคารพเป็นอย่างสูงทุกท่านอีกรอบหนึ่งครับผม
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้ออร่าพุ่งตั้งแต่ช่วงเวลาเที่ยงเลยแหละ เป็นคนดีของสังคมจริงๆเนี่ย
ชมกันเข้าไปหน้าไมค์หลังไมค์คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอ้าวชมกันเข้าไปตัวลอยแล้วตัวลอยแล้วเห็นไหมฮะตัวลอยแล้ว
เธอลอยแล้ว คุณอยากจะมีเหตุการณ์แบบนี้บ่อยๆใช่ไหม
ที่เขาชมมันไม่ใช่อะไรรู้ไหมทีมงานหลังไมค์ก็ชมบอสก็ชมแม่แม่ก็ชมผู้ใหญ่ก็ชม
อืม น่ารักไง
รู้แหละว่าอยากจะใช้งานต่ออีกใช่ไหม รู้นะ
อื
อย่าชมเยอะที่ชมเนี่ยคาดหวังกันใช่ไหม
ม <laughs> เห็นทางด้านของศูนย์ข่าวแปซิฟิกเขาก็อยากจะทำเรียกว่าคู่กับคุณอยู่เหมือนกันนะ
รู้ทัน เนี่ย
คุณก็ต้องทำทุกแบบว่าทุกดีเจเลยแหละ
ไปทุกช่วงเลย <laughs> จริงๆอนาคตนี่ได้ออกทุกช่วงเลยนะ
ดี
ไม่ว่าใครจะอยู่ช่วงไหนนี่เสมาจะไปป่วนเขาหมดเลยนะ
ไม่ได้เรียกว่าป่วนคุณเป็นคนที่มีความสามารถไงคือไม่ว่าจะเป็นอยู่ตรงไหนก็ได้นะคะ
ไม่เอาไม่เอาอย่าพูดอย่างนี
จัดโห้วตอีกไหม
ไม่เอาโกรธนะอย่าพูดอย่างนี้
จัดโหวตอีกไหมคราวที่แล้วโหวตมันได้ผลแล้วต้องโหวตอีกไหม
นี่ไงคุณวัดมาแล้วแยกจออีกแล้วเอ้าให้แยกจอบ้างเถอะอยู่ด้วยกันก็ตีกันนะคุณวิวัฒน์นะขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ ค่ะ
สวัสดีคุณป้าเจนด้วยนะครับผมบันทึกของป้าแจน
ค่ะ ป้าแจนป้าแจน
ป้าแจนนะบอกว่าสวัสดีคุณเสมาจัดรายการมาตั้งแต่บ่ายโมง
อืม
เหนื่อยไหมคะรักษาสุขภาพด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากครับป้าแจนครับ
โอ้ เวลาวรยาจัดตั้งแต่เที่ยงเนี่ยไม่มาถามวรยาบ้างว่าเหนื่อยไหมคะ
ขอบคุณมากครับผม ขอบคุณนะครับป้าแจนก็เห็นป้าแจนพิมพ์มาเป็นห่วงเสมาขนาดนี้เหนื่อยแต่ยอมครับผมเพื่อคุณผู้ฟังเราจะสู้
<laughs> ค่ะ ค่ะ น่ารัก ที่สุด
คึกอะไรเนี่ยฮะ
คุณไปอยู่คนเดียวคุณจะเหมือนแบบอินจริงๆก็ไม่ได้เป็นไบโพล่านะใช่ไหม
ใช่ ไม่ใช่เป็นแค่คนสองบุคลิกนี่ไงพี่วันบางรักบอกว่าทักทายอีกรอบค่ะดีเจวรยาแอนเฮทราฟฟิกคุณเสมาคนสองบุคลิก
ค่ะ ค่ะ จริงๆคุณเป็นคนสามบุคลิกนะเวลาคุณจัดกระชั้นเป็นอีกแบบหนึ่งคุณจัด
จริงเหรอ
HEY TRAFFIC ก็อีกแบบหนึ่งส่วนข่าวจราจรคุณก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะ
สรุปผมเป็นอะไรเนี่ย
ไม่ปกติ
ผมเป็นอะไร
<laughs> คุณไม่ปกติคือคุณสามารถตามน้ำได้ทั้งหมดเลยนะ
อย่าชมเยอะอย่าชมเยอะ
มีความสามารถนี่คุณวิวัฒน์บวกหนึ่งมาแล้วนะ
เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์จะได้เข้าเดี๋ยวเข้าเย็นเข้าดึกก็จะได้โดนอย่าชมกันเยอะนะ ช่วงนี้เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปตรวจสอบสภาพการจราจรนะครับมาดูข้อมูลที่ทางสำนักงานอ๋อไม่ใช่ขออภัยนะทางกรมทางหลวงชนบทนะครับเขาฝากข้อมูลประชาสัมพันธ์มานะคุณทุกคนนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามพร้อมๆกันเลยนะครับ
ค่ะ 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 ค่ะ
สำนักก่อสร้างสะพานกรมทางหลวงชนบทครับเขามีข้อมูลการดำเนินโครงการการขยายสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์เพื่อแก้ปัญหารถติด
ค่ะ
และคอขวดบริเวณถนนราชพฤกษ์ในช่องทางคู่ขนานตั้งแต่วันที่ 2 พฤศจิกายน 2566 ถึง 18 พฤษภาคม 2568 โครงการก่อสร้างสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถนนราชพฤกษ์ฝั่งขาออกได้มีการติดตั้งแนวเขตก่อสร้างตลอด 24 ชั่วโมงบริเวณทางหลักชิดเกาะกลางบนถนนราชพฤกษ์ฝั่งขาออกตั้งแต่ช่วงหลักกิโลเมตรที่ 13 บวก 300 ถึงหลักกิโลเมตรที่ 14 บวก 200 ระยะทางประมาณ 900 เมตรทำให้ช่องทางการจราจรในฝั่งขาออกเหลือ 2 ช่องทางแนะนำเส้นทางเลี่ยงจุดแนวก่อสร้างนะครับบริเวณสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ถนนราชพฤกษ์ฝั่งขาออกเส้นทางที่ 1 ใช้ถนนจรัญกาญจนาหรือว่าถนนตัดใหม่เส้นทางที่ 2 ใช้ถนนอินทราวาสเพื่อไปใช้ถนนพุทธมณฑลสาย 1 มุ่งหน้าไปถนนบรมราชชนนีเส้นทางที่ 3 ผู้ที่มาจากถนนบรมราชชนนีฝั่งขาออกเมื่อเลยต่างระดับสิรินธรให้ไปกับรถใต้สะพานข้ามทางรถไฟแล้วเข้าซอยวัดชัยพฤกษ์ ข้ามสะพานข้ามคลองพอลงสะพานให้เลี้ยวขวาจะทะลุไปวัดยางป่าแล้วจะไปออกก่อนถึงโรงพยาบาลบางกรวยได้ถนนบางกรวยไซน้อยและถนนนครอินทร์ก็สามารถทะลุได้เช่นเดียวกันครับเส้นทางที่
ค่ะ
4 ครับรถที่มาจากถนนบรมราชชนนีฝั่งขาออกให้ใช้ในช่องทางหลักเพื่อออกไปทางต่างระดับชิมพลีและใช้ถนนกาญจนาภิเษกด้านฝั่งวงแหวนตะวันตกหรือว่าทางหลวงหมายเลข 9 เส้นทางที่ 5 ครับรถที่อยู่ฝั่งพระนครให้ใช้ถนนราชสีมาไปยังถนนประชาราษฎร์สาย 1 ต่อเนื่องถนนพิบูลสงครามข้ามสะพานพระราม 5 มุ่งหน้าไปทางด้านของถนนนครอินทร์ขอบคุณข้อมูลจากกรมทางหลวงชนบทครับ
ค่ะขอบคุณด้วยนะคะอย่างที่คุณเสมารายงานเมื่อสักครู่นี้เลยนะคะเนื่องจากว่ามีการก่อสร้างนะเป็นการขยายสะพานข้ามคลองมหาสวัสดิ์ซึ่งก่อนหน้านี้ที่เรารายงานกันก่อนหน้านี้เลยเนี่ยคือรถมันค่อนข้างติดมากก็เลย
ครับ ครับ ตอนนี้เรามาดูกันเลยไหมคุณวรยาว่าติดมากน้อยแค่ไหนนะ
ใช่ ก็เลยในช่วงเวลานี้ด้วยเนาะก็ไม่แน่ใจว่าบ่าย 3 โมงจะครึ่งแล้วรถติดหรือเปล่าในฝั่งขาออกนะคะ
เพราะฉะนั้นแผนที่มาแล้วนะครับถนนราชพฤกษ์ทั้งสองฝั่งเลยนะครับไม่เพียงแต่ฝั่งขาออกนะฝั่งขาเข้าก็ติดเหมือนกันนะหัวแถวอยู่บริเวณข้ามคลองมหาสวัสดิ์ทั้งฝั่งขาเข้าและฝั่งขาออกจุดที่ผมได้วงกลมไว้นะครับในหน้าจอทุกท่านอยู่ในขณะนี้จะเห็นได้ว่ามีท้ายแถวสะสมฝั่งขาเข้าท้ายอยู่แถวแถวอุโมงค์ประขุนกองถ้าผ่านพ้นข้ามคลองมหาสวัสดิ์เข้ามาใช้การได้ดีขึ้นฝั่งขาออกท้ายแถวอยู่ตัดถนนบรมราชชนนีถ้าผ่านพ้นข้ามคลองมหาสวัสดิ์ออกไปเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนานครับผมในช่วงเวลานี้
มา ค่ะ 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 ค่ะแต่ดูแล้วกาญจนาภิเษกเหมือนจะดีกว่าใช่ไหมคะตอนนี้
ถูกต้องครับกาญจนาภิเษกด้านฝั่งวงแหวนตะวันตกมาจากทางด้านของต่างระดับชิมพลีที่จะมุ่งหน้าไปหน้าวัดศรีประวัติต่อเนื่องไปบริเวณต่างระดับบางคูเวียงเคลื่อนตัวได้ดีกว่าราชพฤกษ์ฝั่งขาออกณเวลานี้ส่วนฝั่งกลับกันขาเข้าก็เช่นเดียวกันถึงแม้ว่าจะมีปริมาณรถเลี่ยงมาใช้เยอะแต่ก็ยังเคลื่อนตัวตามกันไปได้โดยตลอดทั้งไปทั้งกลับครับ
ค่ เอาล่ะแล้วก็มาเพิ่มเติมกันค่ะคุณเชนรัตน์ค่ะบอกบรมราชชนนีในช่วงเวลานี้คล่องตัวดีทั้งสองฝั่งเลยฝั่งขาเข้าแล้วก็ฝั่งขาออกนะคะ
ครับ แต่ถ้าเป็นถนนบรมราชชนนีตั้งแต่ช่วงสาย3มาสาย 2อันนี้ชะลอตัวนะ
ค่ะ ค่ะ
ฝั่งกลับกันต้องผ่านพ้นตัดพุทธมณฑลสาย3ออกไปก่อนครับถึงจะเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นทั้งในช่องทางหลักและในช่องทางคู่ขนาน
อืม ค่ะ
คุณชยานิตสวัสดีคุณเสมาและคุณวรยาค่ะ
ค่ะ
วันนี้คุณเสมารายงานอยู่ที่ไหนคะมอง background ไม่ออก
เออเราเล่นเกมอีกแล้วเล่นเกมอีกแล้วนะคะ
อ้า ว ได้แล้วได้แล้ววันนี้คุณชยานิตตอบไม่ถูกแล้วคุณผู้ฟังเรียบร้อย
<chuckles>
stream ออฟไลน์เป็นที่เรียบร้อย
อ๋อ <chuckles>
ตั้งนานไม่มีปัญหาพอเข้า HEY TRAFFIC มาอีกแล้ว
ของเขาแรงจริงๆของเขาแรงจริงๆแต่
เป็นอาถรรพ์เหรอช่วงรายการเราเนี่ยฮะช่วงรายการนี้มันเป็นอาถรรพ์เหรอหรือมันเป็นอะไร
<chuckles> ไม่เป็นไรระหว่างนี้อาจจะแบบมีกระตุกบ้างเรามาเพิ่มเติมกันต่อดีกว่าคุณเสมา
เหนื่อยใจจริง
คือ <chuckles> ตอนนี้สาทรเหนือเหมือนรถจะเคลื่อนตัวได้ช้าด้วยนะ
มีนี่ไงคุณเบนลิตรายงานมาสาทรเหนือสาทรใต้จะสอบถามเลยครับหรือว่าจะรายงานฮะพี่เบนฮะเอาสักอย่างหนึ่ง
อืม <chuckles> น่าจะสอบถามหรือเปล่า
พี่เขียนมาอย่างนี้ พี่เขียนมาอย่างนี้น้องก็ไม่แน่ใจสิคือพี่จะรายงานเหรอน้องจะได้ไม่ต้องรายงานรอให้พี่รายงานหรือว่าถ้าพี่จะสอบถามเดี๋ยวผมจะได้ดูให้คุณสมเกียรติบอกว่ากระตุกหลุด
ค่ะ ดูเลยดูเลย
เจอของแรงเข้าไป
ของแรง <chuckles>
เหรอ กลับมาหรือยังคุณผู้ฟังคุณผู้ชมกลับมาหรือยังใน YouTube ใน
มาแล้วมาแล้ว
Facebook กลับมาแล้วใช่ไหมครับถ้ากลับมาแล้วยังไงช่วยบอกด้วยนะ
ค่ะ อืม
คุณชยานิตบอกว่าเดาได้ไหมคะถนนนราธิวาสแถวแถวสีลมไหมคะโอ้โห
ไหมคะ แหมรู้ลึกรู้จริง
ใช่ใช่ใกล้เคียงนะใกล้เคียงใกล้เคียงแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าถูกหรือเปล่านะแต่ ทายถนนไงคุณน้องอ๋อ
อ๋อท้ายถนนอุ้ยเราพูดถึงรถติดกันอยู่แล้วก็นึกว่าแหมนะ
เอากลับมาแล้วเขาบอกว่ากลับมาแล้วในไลฟ์สดของเรากลับมาแล้ว
เดี๋ยว กลับมาแล้ว ค่ะเราไปที่พระรามสองกันบ้างนะคะคุณต้อมจอมทองค่ะคุณต้อมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผู้ชายที่อบอุ่น
สวัสดีครับคุณเสมา
ครับ
ผู้ชาย
ค่ะ
ผม
ที่อ่อนไหวนะฮะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็สวัสดีคุณวริยาด้วยครับ
ค่ะ
ผู้หญิงที่อ่อนหวานนะฮะ
ค่ะ
ขออนุญาตรายงานจราจรนะครับ
ต่อ อ้าวแล้วคุณต้อมล่ะคะเป็นผู้ชายอะไรคะ
อ๋อพอดีคุณเสมาเขาดักไว้แล้วครับ
<laughs> พ่อหนุ่มไมโครเวฟ
เล่น โอ้เล่นก่อนเลยฮะ
ค่ะ
อยู่ที่ไหนครับพี่ต้อมพระรามสอง
วันนี้นะครับหลังจากที่ผมออกจากห้างเสร็จนะครับคุณเสมา
ออกอีกแล้ว
ครับ
ไปทำงานหรือเปล่าเนี่ยวันวันหนึ่งเนี่ย
ไปพระรามสองขาเข้านะครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้จากพันท้ายมาเนี่ย มีท้ายแถวอยู่ช่วงประมาณพระรามสองซอย100นะครับ
ครับผม
ค่ะ
นะฮะแต่ว่าถือว่าขยับมาตามกันมาได้เรื่อยๆครับคุณเสมา
ครับ
ช่องทางหลักทั้งคู่ขนานนะครับ
ครับ
ยังพอเคลื่อนตัวตามมาได้เรื่อยๆนะครับ
ครับ
ก็สาเหตุก็เหมือนเดิมแหละครับตรงที่ไปเบี่ยงออกกาญจนาภิเษกนะครับ
ต่างระดับ ต่างระดับพระรามสอง
ใช่เหมือนเดิม
ครับ
เพื่อนสมาชิกที่จะมาข้ามฝั่งมาทางเคหะนะครับ
ครับ
มาทางบางมดเนี่ย
ครับ
ใช้ช่องขวาสุดนะครับ
ครับ
จะตามกันมาได้เรื่อยๆนะครับ
ครับ
แต่ว่า บอกฝากเพื่อนสมาชิกนิดนึงต้องระวังนะครับวิ่งเลนขวาสุดมาเมื่อสักครู่นี้เกือบจะเกิดอุบัติเหตุชนท้ายกันนะครับ
อ๋อครับ
เพราะว่าพอข้ามกาญจนาแล้วเนี่ยมันโล่งใช่ไหมคุณเสมา
ครับ
ทางด้านก่อสร้างเลยครับตรงกลางเนี่ยมักจะกั้นอยู่เรื่อยๆนะครับ
อืม
ก็มีการกั้นเป็นช่วงๆครับ
ครับ
ก็เบรกกันเกือบไม่ทันเมื่อสักครู่นะฮะ
อ๋อครับผม
โอ้โหเสียงเบรกเนี่ยโอ้โหเอี๊ยดมาแต่ไกลเลยครับ
อืม
ครับต้องฝากเพื่อนสมาชิกระวังด้วยนะครับเพราะว่ามีการก่อสร้างอยู่นะเขาจะกั้นกันตลอดแหละครับนะครับเป็นบางช่วงบางตอนนะครับ
ครับแล้วล่าสุดถึงไหนแล้วอะครับพี่ต้อม
เลนขวาสุดเนี่ย ต้องระวังเลยล่าสุดนี้ขณะที่ผมมาจอดรายงานอยู่นะครับตรงหน้าตลาดโอเอครับคุณเสมา
อ๋อไม่ติดอะครับแถวนั้น
นะครับ ตรงนี้ไฟแดงบางแก้ว
อืม
โอ้โหไม่ติดเลยครับ
อืม
สบายๆครับคุณเสมาก็ ข้ามวงแหวนกาญจนามาแล้วเนี่ยมุ่งหน้ามาสามแยกบางแก้วเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้องบอกว่าขับรถไปเนี่ยทอดปลาไปได้เลยนะครับ
อีกแล้ววันนั้นทอดไข่เจียว
คุณนี่เป็นผู้ชายไมโครเวฟและยังเป็นเชฟชอบทำกับข้าวด้วยนะพี่ต้อมนะ
<chuckles>
ครับ
อืม
ต้องบอกว่า ถ้าคุณวริยาทอดปลาเนี่ยต้องใช้เวลานานนะครับแต่ถ้าทอดสะพานเนี่ยใช้เวลาแป๊บเดียวนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ทอดไปไหนดีคะ
<laughs> ส่วนฝั่งกลับกันเนี่ยนะครับเมื่อสักครู่
<laughs>
ครับ
ถามหลังไมค์ครับ ก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุนะครับแถวแถววัดใจล่ม
ครับ
ค่ะ
ผู้ทำให้มีการชะลอตัวสะสมขึ้นไปบนทางด่วนนะครับ
อ่าใช่ใช่
อืม
ที่
ใช่อืม
วุดดูไปถึงนู่นเลยครับคุณเสมาสะพานพระราม 9เลย
ใช่พี่ต้อมท้ายยาวเลยอ่ะอืม
นะครับ ใช่ครับเมื่อกี้ผมดูในแผนที่นี่ก็เอ๊ะทำไมมันติดอะไรนะฮะ
ครับ
อ๋อปรากฏว่าก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุนะครับ
ครับ
ค่ะ
น่าจะเคลียร์กันแล้วล่ะครับนะครับ
อืม
ดูแล้วสักพักนานแล้ว
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ผม
ครับก่อนที่จะจบการรายงานครับขออนุญาตถามคุณเสมาสักนิดหนึ่ง
ครับถ้าผมไม่อนุญาตจะได้ไหมฮะพี่ต้อม
ค่ะ
จำเป็นต้องอนุญาตครับผม
ไม่อนุญาตเล่นไม่ได้ <chuckles>
โอเค อ่ะอนุญาตอนุญาตเชิญครับ
คุณเสมาเคยมีผู้หญิงมารักคุณเสมาแล้วคุณเสมาไม่สามารถจะรักเขาได้ไหมฮะ
อุ้ยพี่อันนี้มันลึกซึ้งนะพี่ถ้าผมตอบไปนี่ผมจะหัวแตกไหมเนี่ยผมกลับบ้านยังไงอะพี่ พี่ไม่เหลือทางให้น้องกลับบ้านเลยอะพี่ต้อม
ผมเนี่ย เมื่อก่อนเนี่ยมีผู้หญิงมารักผมครับแต่ตอนนั้นเนี่ยผมยังไม่มีรถขับครับคุณเสมา
อืม
ครับผม
ผมต้องใช้รถเมล์อยู่ครับคุณเสมา
เอาอีกแล้วรถเมล์มาอีกแล้วเอาแล้วไงต่อฮะแล้วไงต่อ
มุก นี้มุกนี้มุกนี้
ผมเนี่ยไม่สามารถจะรักเธอได้ครับคุณเสมาเพราะไม่งั้นเนี่ยผมจะเลยป้ายครับ
จะบอกว่าเล่นไปแล้วมุกที่เนี้ยมุกอันเนี้ยเล่นไปแล้ว
เพราะว่า
<chuckles>
ผมเนี่ยรักเธอไม่ลงนะครับคุณเสมา
<chuckles> คุณต้อมลืมหรือเปล่า คุณต้อมลืมหรือเปล่าเมื่อวันก่อนคุณต้อมเล่นมุกนี้ไปแล้วเนี่ย <chuckles>
อ๋อไม่ใช่ครับอันนั้นมันจะเป็นแบบว่าลืมเธอไม่ลง
อ๋อ
เฮ้ยแอร์ไม่ค่อยเย็นนะเดี๋ยวเข้ามาดูแอร์ให้พี่นิดนึงแล้วก็ไฟเฟยอะไรเช็ค
ไปดีกว่าครับขอบคุณและสวัสดีครับผม
ขอบคุณมากพี่ต้อมสวัสดีคร
เดินัทาง
บ
ครับ
ดีๆค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บขอบคุณคุณต้อมจอมทองนะครับก็อย่างเคยครับฮาไม่ฮาก็แล้วแต่คุณผู้ฟังคุณผู้ชมจะพิจารณากันนะครับผ
ค่ะ
มนะ
ค่ะสามารถโทรมาได้ตลอดเลยนะคะมุกแป๊กไม่แป๊กก็โทรมาได้
ครับผมเดี๋ยวมีอีกสายหนึ่งครับ
เราไปที่ ค่ะคุณชัยรัตน์เนี่ยอยู่สิรินธรสวัสดีค่ะคุณชัยรัตน์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านเสมาสวัสดีน้องวรยาคนสวยครับผม
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะวันนี้คุณชัยรัตน์ไปไกลนะไปสิรินธรเลยนะวันนี้ไม่อยู่รังสิตนครนายกเหรอ
บ
ตอนบ่ายๆที่อยู่คลองสี่อยู่ดีๆมีผู้โดยสารบอกมาลามาไหม
ค่ะ อืม
แล้วเราก็เป็นคนไม่ปฏิเสธผู้โดยสารอยู่แล้วโดยเฉพาะผู้หญิง
ค่ะ <laughs>
เกือบดีแล้วพี่เกือบดีแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นผู้ชายก็จะบอกว่า หนทางมันไกลที่ไปสีอื่นได้ไหม
<laughs>
แต่ถ้าเป็นผู้หญิงขึ้นเลยครับขึ้นเลยครับ
ครับแล้วเป็นยังไงบ้างพี่ถนนสิรินธร
ใช่แต่มาแล้วก็มาที่สายใต้
ค่ะ
สายใต้ใหม่
ครับ
ก็ตอนนี้เก่าแล้วล่ะเก่าเยอะเลย
สร้างมานานแล้วเนอะ
ใช่แล้วก็ไปยูเทิร์นกลับมาตอนนี้ก็จะไปบางกรวย
ครับ ครับ
ค่ะ
บางกรวยนะก็ใช้เส้นทางบรมต่อเนื่องสิรินธรตอน
ค่ะ
ครับ
นี้เลี้ยวซ้ายแยกบางพลัดสะบัดซ้ายรถโล่งนะ
ไม่ติดเนอะ
สะบัดซ้าย
ครับ
แล้วก็ตอนนี้มาถึงเขตบางพลัดแต่ว่าเขตไม่ค่อยมีคนมาจดทะเบียนนะ
ค่ะ
ครับผม
แต่ผมอยากจด
จดทะเบียนรถ
ใช่จดทะเบียนสมรสไง เขตบางพลัดยังไงมันจะได้ไม่อยู่กันนาน
อ๋อ อ่ะแล้วแต่
บางจากบางพลัดอะไรพวกนี้
ครับผม
แล้วก็จุดหมายปลายทางก็จะไปเข้าไอ้ตรงการไฟฟ้าฝ่ายผลิต
ค่ะ
ในบางกรวย
แต่เขาบอกว่าเวลาผ่านไฟฟ้าฝ่ายผลิตยาวกระจกลงนะ
ทำไมอ่ะ
ไฟจะดูด
อืม
จริงปะเนี่ย
ก็กระแสไฟมันพุ่งมาไงนี่ติดกระจกก็ไม่เข้าไง
อ้าวคราวนี้งงไปหมดแล้วเนี่ยทั้งประเทศนี่งงกันหมดแล้วเนี่ย
เวลาซื้อรถอ่ะมีไหมมีใครไม่ติดฟิล์มกรองแสงไหมนั่นแหละเขาติดฟิล์มกรองแสงเพราะไฟจะได้ไม่ดูด
อ๋อ อืม
เขาไม่ได้ป้องกันแดดเหรอคะ
กันแดดด้วยกันไฟช็อตด้วย
อ๋อแล้วช็อตเงินเนี่ยป้องกันได้ไหมคะ <laughs> ช็อตทางการเงินเนี่ยป้องกันได้ไหมคะจะได้ติดฟิล์มหนาๆเลย
ไม่แน่ใจนะ
<laughs>
แต่ผมว่ากันฟ้าผ่าได้นะเพราะว่าแสงมันมาปุ๊บก็ดูดนะ
ขอบคุณ อ๋อ อ๋อขอบคุณมากพี่ชัยรัตน์
อืม
ใช่ใช่ตอนนี้ก็จะถึงบางกรวยแล้วก็คุยนานไปหน่อยฝากความคิดฮอดไปถึงคุณเบนนฤทธิ์ด้วยนะคุณปีชาด้วย
ค่ะ
ฟังอยู่ตอนนี้น่าจะฟังกันอยู่แหละ
มาทำใจ ได้
ขอบคุณครับ
<laughs> ขอบคุณค่ะเดินทางปลอดภัย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับขอบคุณคุณชัยรัตน์ครับ
ค่ะ ค่ะ
คุณรัชนีนะครับก่อนหน้านี้เพิ่มเติมที่ถนนสาทรเหนือมาให้บอกว่ามีรถติดแถวบริเวณหน้าโรงเรียนเนื่องจากผู้ปกครองมารับนักเรียนกลับบ้านถ้าเลยจุดบริเวณหน้าโรงเรียนไปใช้การได้
ค่ะ อืม อ่ะฉะนั้นค
ขอบคุณคุณรัชนีคุรับ
ณเข้าไปดูเพิ่มเติมแล้วกันสาทรเหนือเป็นยังไงบ้างจุดที่คุณรัชนีบอกว่าจะมีช่วงบริเวณหน้าสถานศึกษาเนี่ยที่ผู้ปกครองไปรับหลังจากนั้นไปก็ไม่มีปัญหา
ครับ ก็ตามที่คุณรัชนีให้ข้อมูลไว้เลยนะครับตอนนี้สาทรเหนือก็ชะลอตัวบริเวณหน้าสถานศึกษาหลังจากนั้นเคลื่อนตัวได้ไปจนถึงตัดพระราม4หรือว่าแยกวิทยุส่วนฝั่งสาทรใต้จะชะลอตัวแยกนรินทร์แยกสุรศักดิ์ด้านบนสะพานตากสินฝั่งขาออกเนี่ยไม่ติดนะครับมุ่งหน้าไปด้านของถนนกรุงธนบุรีแยกตากสินเข้าราชพฤกษ์ยังเคลื่อนตัวได้ตลอดเส้นทางส่วนฝั่งกลับกันมีท้ายแถวสะสมอยู่ก่อนถึงเชิงทางขึ้นสะพานตากสินยังเคลื่อนตัวได้ช้าสำหรับฝั่งขาเข้าครับในช่วงเวลานี้
ค่ะ มีพลเมืองดีค่ะ add ไลน์มาบอกว่ามีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเดี๋ยวให้คุณเสมาตรวจสอบเพิ่มเติมด้วยนะเป็นพระราม3ในฝั่งขาเข้านะคะก่อนจะถึงแยกใต้ทางด่วนถนนจันทร์บอกเป็นรถแท็กซี่เนี่ยไปชนท้ายรถบัสนะคะในช่องทางด้านซ้ายมีผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยแต่ว่าได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย1คนด้วยกันก่อนจะถึงแยกใต้ทางด่วนถนนจันทร์เป็นยังไงบ้าง
ที่ไหน อืม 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 จุดนี้การจราจรชะลอตัวแล้วนะครับแต่ว่าท้ายแถวยังไม่ยาวประมาณสักประมาณ200เมตรอ่ะ 1.99 นะครับก็ตีสัก200เมตรนะครับตอนนี้ท้ายแถวก็สะสมแล้วบริเวณจุดดังกล่าวเป็นถนนพระราม3นะครับฝั่งขาเข้ามาบริเวณช่วงใต้ทางด่วนส่วนฝั่งกลับกันพระราม3มุ่งหน้าออกไปเนี่ยยังเคลื่อนตัวได้อยู่นะครับฝั่งขาออกยังไม่ค่อยมีปัญหาการจราจรสักเท่าไหร่ครับในช่วงเวลานี้ครับ
ค่ะ ค่ะแล้วก็จำได้ไหมในช่วงที่เราจัดรายการคู่กันนะคะเกี่ยวกับเรื่องของกรณีขอทานจีนนะคะคุณศรีวิชัยค่ะแจ้งผ่านจสร้อยบอกว่าได้มีการติดตามช่วงที่เราสัมภาษณ์เจ้าหน้าที่ตำรวจท่านผู้กำกับนะคะกรณีขอทานจีนเนี่ยบอกว่าเพิ่มเติมมาบอกว่าไปเห็นขอทานจีนเป็นผู้ชาย1คนเป็นผู้หญิง1คนเนี่ยชอบมานั่งอยู่ตรงแยกอโศกดินแดงนะคะในฝั่งขาในช่วงเช้าแล้วก็ช่วงเย็นบอกเห็นทุกวันเลยนะคะส่วนใหญ่ก็จะเห็นช่วงเย็นๆนั่นเองนะคะ
อืม ครับ อืม ครับ อืม ครับ อืม
ก็เลยฝากจสร้อยมาแล้วบอกว่าชอบมาเคาะกระจกของเงินด้วยนะคะก็เลยโทรมาที่จสร้อยให้เราช่วยประสานหน่อยตอนนี้เนี่ยจสร้อยของเราก็ได้มีการประสานไปกับ 191ให้แล้วนะคะ
อืมอืม ครับ อ๋อเราก็ประสานงานต่อเจ้าหน้าที่ให้เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจุดนี้นะฮะคุณชยานิตกับคุณระพีนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สงสัยจะติดตามคุณต้อมจอมทองนะเขาฝากบอกมานะพี่ต้อมจอมทองถ้าฟังอยู่นะ
ค่ะ ค่ะ
มุกซ้ำค่ะพี่ พูดมาเป็นเสียงเดียวกันเลยนะมุกซ้ำค่ะพี่
<laughs> อาจจะ
เอากลับมาแล้วใช่ไหมใน YouTube Live ใน Facebook Live ของเรากลับมาแล้วเนาะ
ค่ะ กลับมาเรียบร้อยแล้ว
โอเคครับขอบคุณมากเลยหลายท่านคุณบีเลิฟนะครับอันนี้มาทาง Facebook Live ของเรานะครับบอกว่าสวัสดีค่ะคุณเสมาคุณวรยาแล้วก็ส่งเป็นสติกเกอร์หัวใจมาให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับคุณออนกาดเหรอครับถ้าผมอ่านผิดขออภัยด้วยนะครับผมเขาบอกว่าชอบฟังรายการจสร้อยมากเลยโดยเฉพาะ ยิ่งเวลาเข้ากรุงเทพ
อื
อ๋อ
ม
แล้วปกติอยู่จังหวัดอะไรอะครับพี่ออนกาดใช่ไหมผมอ่านถูกไหมถ้าอ่านผิดยังไงรบกวนขออภัยแล้วก็พิมพ์สิ่งที่ถูกต้องมาประดับความรู้ของเสมาหน่อยนะครับผม
ค่ะ หรือว่าองอาจ
องอาจเหรอ
องอาจ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมชื่อคุณองอาจเหรอครับ
เออ ใช่
อ่านว่าอะไรอ่านว่าอะไรรบกวนบอกผมหน่อยนะครับแล้วก็ฟังอยู่แถวไหนอ่ะปกติอยู่จังหวัดอะไรครับนะเดินทางเข้ากรุงเทพมากน้อยแค่ไหนนะ
องอาจ ค่ะ
คุณให้เหรอฮะมาอีกแล้วฝรั่งมาอีกแล้ว มาอีกแล้วคุณวรยาช่วง Hey Traffic เนี่ยฝรั่งชอบมากเลย
Hi
อืม
Thy everybody have a good day
นะฮะขอบคุณมากนะครับคุณไฮนะฮะที่พิมพ์มานะครับคุณพิชิตครับบอกว่าช่วงเวลาแห่งความบันเทิงขับรถแล้วสบายสบายอ๋อฟังรายการนี้ไปด้วยใช่ไหมครับ
ค่ะ อา ใช่ดีใจดีใจนะคะ
คุณวันบางรักบอกว่าที่ถนนปั้นถนนสีลมถนนเจริญกรุงรถเยอะน้องๆหนูๆเลิกเรียนติดปกติค่ะ
ค่ะใช่ติดปกติค่ะ
เออนะฮะ
เดี๋ยวเรามี แหมคุณเรียกได้ไหมคนเนี้ยเขาคงอยากจะให้คุณเป็นคนเรียกแหละ
ใครอ่ะ ที่ถนนวิภาวดีรังสิตมีรถจอดเสีย
ค่ะ
นะชื่อคุณปิดท้ายเหรอฮะ ใช่ไหมชื่อคุณปิดท้ายไหมผมอ่านถูกไหม
<laughs> คุณเบนนริดค่ะ
สวัสดีครับพี่เบน
เหมือนเดินอยู่บนพรมแดงเลยอ่ะ
อ๋อก็ต้องเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่อลังการนิดนึงสิ
อ่าปิดท้าย finale ไง finale คนสุดท้ายอ่ะ
เอ อ
แต่ตอนนี้นะคุณรู้ไหมว่าตอนนี้ที่ใช้เป็นเส้นวิภาวดีรังสิตขาเข้าเนี่ยก็เลยเมื่อกี้
ค่ะ
ก็เลยเกินว่าไอ้แบตเตอรี่รถมันจะหมดไงทีนี้ก็เลยวิ่งรีบวิ่งมาชาร์จที่ เลยจากวิภาวดีรังสิต 62หน่อยหนึ่งนะฮะเป็นปั๊ม
ค่ะ
อืม
ปตททีเนี้ยก็เลยเห็นรถจอดเสียเป็นรถแท็กซี่
ค่ะ
ครับ
เปิดฝากระโปรงหน้าแล้วก็ท้ายนะฮะ กำลังซ่อมอยู่นะฮะอยู่ตรงทิศเลนซ้ายในช่องทางขนานนะฮะปากซอยวิภาวดีรังสิต62 นะครับตรงเนี้ยรถไม่ติดนะ
ครับ อืม อืม
รถไม่ติดแล้วก็ขาช่องทางด่วนก็ไม่ติดขาออกไปทาง
ครับ
รังสิตก็ไม่ติดนะวันนี้
อืม
ก็มองแล้วรถก็วิ่งได้แล้วก็มองบนไปที่เส้นทางอุตราภิมุขหรือว่าทางพิเศษดอนเมืองโทเวก็ใช้ได้อยู่นะ
ค่ะ
ครับ
คือตอนนี้คือด้วยความที่ว่าทำไมถึงมองได้เยอะขนาดนั้นก็มายืนนอกไง เนี่ยยืนอยู่ใต้ต้นอุจจาระเหล็กเนี่ย
อืม
<laughs> พูดเพราะพูดเพราะมาก
อืม อืม
<laughs> นี่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณมองได้ไกลเพราะว่าสายตาคุณยาวหรือเปล่า
เอา
คุณวรยาคุณวรยาว่าคุณวรยาบิ๊กบิ๊กแปลว่าอะไรอ่ะ
ค่ะ บิ๊กแปลว่า
เอา
คุณคิดได้นะคุณไม่รู้จัก
เอา เอา
บิ๊กแปลว่าใหญ่ไง
สนุกกันอยู่สองคนน่ะ
คุณเสมาแล้วเบนแปลว่าอะไร
เบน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 คืออะไร
แปลว่าอะไรเบนแปลว่าอะไร
พี่ต้องการอะไรจากผมเนี่ย พี่เบน
จะบอกว่าเบนบิ๊กเบนบิ๊กใช่ไหมล่ะ
พี่ ต้องการอะไรจากผม
ไม่ใช่
อะไรล่ะ
แหมก็คุณนี่ไม่รู้จักเลยว่าคุณต้องไปดูพจนานุกรมนะว่าเบนนะแปลว่าห้าใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เบนแปลว่าห้า
เบน
เบนจ่าไง
ก็
อ๋อเบนยอหญิงใช่ไหมอ๋อ
อืม
แล้วเบนก็คือหัวเราะไงขำมากๆอะไรอย่างนี้
ดิฉันยังจำเต้าหู้ทอด555ของคุณได้อยู่นะ <laughs> โอ้โอเคโอเคหมดเวลาแล้วคุณเบน
อะไรอ่ะ อะไร เบนจะคือ5บิ๊กคือใหญ่ อะไรของพี่เนี่ยเบน555อะไร
ก็เป็นเบนก็คือ555ไงเบน3ตัว
อ๋ออ่ะแล้วถามอะไรบิ๊กอะไรอ่ะ
แล้วบิ๊กมัน แล้วบิ๊กเกี่ยวอะไรอ่ะพี่
เขาจะถามว่าความหมาย
ก็ถามเปิดไปก่อนไงอะไรเงี้ยถามไม่งงไง
อืม
นี่คือถามบิ๊กมาก่อนเพื่อจะเข้ามุกเบนอีกทีนึง ใช่ไหม นี่เขางงกันหมดเลยนะทั้งโซเชียลเนี่ยเขางงกันหมดเลยนะเขาถามว่าพี่คิดอะไรอยู่เนี่ยมุกอะไรของพี่เบนเนี่ยมุกอะไรของพี่นฤทธิ์เนี่ยเขาถามกันมาหมดเลยเนี่ย อะไรอะ พี่ไปเล่นช่วงอื่นบ้างนะดีเจท่านอื่นนะ จีโน่จีน่าตอนเช้าพี่ไปเล่นกับเขาบ้างนะอิสลีก็ได้พี่ไปเล่นตอนเย็นๆนะ
เดี๋ยวก่อนเขาเรียกว่าเป็นการมันเป็นการแบบว่าเขาเรียกว่าเรียกร้องความสนใจอะไรอย่างนี้อยากให้คนมาฟังเยอะ
ปวดหัวเลยอ่ะผมปวดหัวเลย
เอาโอเคคุณเบนหมดเวลาแล้ว
โอเคครับสวัสดีครับ
เฮ้ย
สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่เบนนฤทธิ์นะฮะเขาด้านนอกนี่พิมพ์มานะบอกว่าระแวงกันไปหมดแล้วค่ะด้านนอก่เนี่ย
ใช ใช่แล้วนี่ในโซเชียลนี่งงงงงง
ในโซเชียลเนี่ยพิมพ์กันมาเต็มเลยผมงงมากเลยครับมุกหมดอายุใช้ไม่ได้มุกไม่ฮาพาเครียดเนี่ยหลายคนเลยเนี่ยขอบคุณมากครับทุกข้อความเลยอ้าวเดี๋ยวก่อนที่จะไปมีเพิ่มเติมกรณีอุบัติเหตุมาคุณวรยา
ค่ะ ค่ะ ใช่เลยค่ะมีแจ้งเข้ามาเป็นถนนพระราม2ในฝั่งขาเข้านะคะจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ช่วงสน.แสมดำจนถึงต่างระดับพระราม2ที่จะขึ้นทางด่วนบางพลีสุขสวัสดิ์นะคะที่ช่วงบริเวณปากซอยอันนี้คือจุดที่เกิดเหตุเนี่ยอยู่ปากซอยพระราม2ซอย82 บอกรถชนกันเนี่ยหลายคันเลยแล้วก็มีรถบรรทุกพลิกคว่ำด้วยในช่องทางคู่ขนานนะคะทุกช่องทางเลยตอนนี้ทางด้านอาสาสมัครแล้วก็เจ้าหน้าที่กำลังเคลื่อนย้ายอยู่คุณดูเพิ่มเติมให้อีกนิดหนึ่งได้ไหมเป็นยังไงบ้างตรงนี้
ครับ ครับ ค่อนข้างยาวเลยนะครับสำหรับจุดกรณีบริเวณดังกล่าวนะครับก็เนื่องจากเป็นรถใหญ่ด้วยนะแล้วก็ชนกันหลายคันเลยแล้วก็มีรถบรรทุกพลิกคว่ำอยู่กีดขวางอยู่ทุกช่องทางของฝั่งคู่ขนานเลยนะครับยังส่งผลกระทบเรื่องการจราจรอยู่บริเวณจุดดังกล่าวนะครับเป็นพื้นที่ของสน.แสมดำจุดนี้เจ้าหน้าที่ทราบแล้วนะครับกำลังเร่งดำเนินการเคลื่อนย้ายให้อยู่โปรดหลีกเลี่ยงเส้นทางการจราจรไปใช้เอกชัยบางบอนก่อนก็ได้นะครับท่านใดมาจากสุขสวัสดิ์มุ่งหน้าตรงไปทางด้านของดาวคะนองจอมทองไปใช้เอกชัยฝั่งขาออกแต่ว่าเอกชัยบางบอนฝั่งขาออกต้องบอกก่อนว่ามีชะลอตัวก่อนถึงต่างระดับเอกชัยหรือว่าก่อนถึงตัดกับกาญจนาภิเษกด้านฝั่งวงแหวนตะวันตกบริเวณจุดดังกล่าวเป็นปริมาณรถมากครับหลังจากผ่านพ้นจุดนี้ออกไปด้านหน้าเริ่มเคลื่อนตัวได้ดีขึ้นครับวันนี้ขอบคุณทุกข้อความเลยนะครับอาจจะเก็บข้อความได้ไม่หมดอีกแล้วต้องขออภัยจริงๆนะฮะแล้วก็ขอบคุณมากสำหรับทุกการติดตามเลยเราเดินทางกันมาตั้งแต่ช่วงหลังเที่ยงแล้วจนถึงตอนนี้เดี๋ยวติดตามกับคุณวรยาต่อแล้วก็เดี๋ยวพบกับเสมาได้ใหม่ช่วงหลัง
ค่ะ ค่ะ
16 นาฬิกาศูนย์ข่าวจราจรช่วงนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
HEY TRAFFIC ติดไม่ติดก็ทักมา